FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 16,500 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องสำคัญมากๆของท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมา นั่นคือพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อโตนะครับ วัดพระปรางสีดานครราชสีมานะครับอำเภอสีดานะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์หลวงพ่อโตนะครับ เต็มองค์เป็นพระรูปปางมารวิชัยนะครับ ประทับนั่งบนฐานดอกบุษบกที่เป็นกลีบขึ้นและกลีบลงนะครับจะได้ข้อความหลวงพ่อโตและมีลายกนกอยู่2ด้านด้านบนนะครับ เป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยม พลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับ ประทับอักขระยันต์ของวัดพระปรางสีดานะครับ ที่มีกลีบดอกบุษบกดอกบัวรองรับ และมียันอีกนะครับ ยันประกอบทั้ง4ด้านนะครับ ของยันขนาดใหญ่นี้ แล้วจารึกข้อความวัดพระปรางสีดานะครับ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งพระนะครับผงพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อโตนี้สร้างในนะครับสมัยพระอาจารย์วิจุลนะครับหรือพระมหาวิจุลซึ่ง